เออ nice นี่ป่าชายเลน ป่าโกงกางเหรอ มีปูอีกไหมเล็ก crab โอ้ยมีมดกัดคนเจ็บเนี่ยมด นี่ไงปู นี่ไงไอ้ปูสวยเนาะสีส้มกับน้ำเงินดำนี้
Here also mga mud lobster.
ไหน
Mud lobster. Here, mama, mama, mama. A mud lobster, a big one.
ไหนวะ
One you can see?
โอ้
Yeah.
ใช่ใช่ใช่ What's that?
A mud lobster.
Mud lobster อ๋อ
Yeah, no.
โอ้มีตัวหน้าแม่เห็นไหมส้มๆนั่นน่ะแม่ข้างในรูนั่นนะแม่ใต้ไม้เนี่ยเนี่ยแม่เห็นไหมสีส้มๆนั่นน่ะ mud lobster ก็ทำไว้ดีเนาะ